ขณะที่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากสนธิกำลังตั้งจุดตรวจสกัดชาวต่างชาติพร้อมกับขึ้นป้ายแจ้งเตือนป้องกันการถูกหลอกไปค้ามนุษย์ในฝั่งเมียนมา ปฏิบัติการร่วมระหว่างทหารตำรวจและฝ่ายปกครองในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งมีการตั้งจุดตรวจสกัดสิ่งผิดกฎหมายริมแม่น้ำเมยเป็นไปตามมาตรการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ซึ่งจังหวัดตากร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองกำลังนเรศวรกองทัพภาคที่3เริ่มปฏิบัติการสกัดกั้นชาวต่างชาติไม่ให้ถูกหลอกลวงข้ามแดนไปยังเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาจนถูกหลอกลวงเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์และคอลเซ็นเตอร์ สำหรับจุดตรวจเกาะมะนาวบ้านแม่กลเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งมีการสนธิกำลังกันระหว่างทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรตำรวจสภ.แม่สอดตำรวจตระเวนชายแดนและฝ่ายปกครองอส.อำเภอแม่สอดและชรบ.บ้านแม่กลเกณฑ์ ตั้งด่านตรวจตลอด 24 ชั่วโมงเนื่องจากจุดนี้เป็นเส้นทางสำคัญริมแม่น้ำเมยที่สามารถข้ามไปตามช่องทางธรรมชาติไปยังเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาได้ซึ่งฝั่งตรงข้ามมีแหล่งอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์บ้านผาลูที่นำพาในหวังซิงดาราจีนไปเป็นสแกมเมอร์และช่วยออกมาได้เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
คือจากการที่เราตรวจเรื่องของเจอการกระทำความผิดในช่วงที่ผ่านมาบางคนเขาก็ไม่ทราบครับว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ชายแดนหรือการติดป้ายนี้ก็เป็นการปฏิบัติ ในการประชาสัมพันธ์ให้กับของคนที่เดินทางไปพื้นที่ทราบถ้าข้ามไปเนี่ยก็คือไปในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วเขาได้รู้ข้อมูลด้วยเพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาก็ตรวจพบ การลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายจำนวนมากครับ
ครับก็ทางของปกครองนะครับจะมีของชุดอสแล้วก็ตชด ของภูธรแล้วก็ของ4หมู่บ้านนะครับเป็นทำงานร่วมกันครับตั้งด่านตรวจ24ชั่วโมง ร่วมกับทหารครับ
สำหรับการทำงานของด่านตรวจจะตรวจสอบรถที่เดินทางผ่านและหากพบชาวต่างชาติก็จะสอบถามข้อมูลว่ามาจากที่ไหนและให้อ่านป้ายประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนว่าอาจจะถูกหลอกไปทำงาน PR ออนไลน์ที่ไม่ใช่ประเทศไทยแต่เป็นพื้นที่เมียนมาอาจถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์และหากพบว่ามีข้อพิรุธจะควบคุมตัวส่งสภ.แม่สอดทันทีรวมถึงแรงงานข้ามชาติที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายหรือยาเสพติดโดยมีการตั้งจุดตรวจและขึ้นป้ายขนาดใหญ่ตลอดแนวชายแดนเป็นเวลา 10 วันแล้วรวมถึงพื้นที่หมู่ 6 บ้านแม่ตาวอำเภอแม่สอดที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านหวันยาเมืองใหม่อีกแห่งในเมืองเมียวดีด้วยค่ะ